trade ได้เยอะไม่ได้หมายความว่าเราจะรวยนะครับผมเคยเป็นไหมครับที่ทำกำไรได้เยอะๆ trade ได้เยอะๆแล้วสุดท้ายเนี่ย กำไรก็หายหมดขาดทุนและแถม ขาดทุนเงินที่เราเติมเข้าไปอีกนะครับผมก็เป็นเช่นกันนะครับเคย trade แล้วได้กำไรตั้ง 7-8 แสนใน 4-5 ชั่วโมงโอ้พอตอนนั้นเนี่ยคือวินาทีตอนนั้นคือแบบ มองเห็นเงินล้านแน่นอนนะครับผมแต่หารู้ไหมครับ 4-5 วันต่อมาคือ กำไรหายหมดนะครับผมแถมยังขาดทุนหนักกว่าเดิมอีกนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วการที่เรา trade ถูกทางเนี่ยแล้วเราหลงระเริงใจเนี่ย แล้วผมก็มานั่งคิดว่าเราต่างกับ3ล้อถูกหวยตรงไหนอะครับผมที่สุดท้ายเนี่ยก็ผลาญเงินจนหมดแล้วก็ กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งในความจริงคือความสามารถอย่างเราที่เราเข้ามาในตลาดลงทุนเนี่ยผมว่า มันขาดเราสามารถขาดทุนได้80 บาทต่องวด มากมากกว่า80 บาทต่องวดแน่นอนเลยครับผมซึ่งจริงๆแล้วอาการนิสัยอย่างเงี้ยครับผมเรียกว่าการติดนิสัยความโลภนะครับผม เป็นธรรมดาเลยครับผมที่ เป็นเรื่องธรรมดาครับผมที่เราเข้ามาในตลาดการเงินแล้วเนี่ย แล้วเราก็หวังกำไรเยอะๆเนาะ จากที่แบบว่าเพื่อนๆชวนเข้ามาหรือว่าเห็นกูรูบางคนที่โพสต์กำไรเยอะแยะมากมายหรือเห็นคนที่แบบทำกำไรเยอะแยะมากมายแล้วก็คิดว่าเราก็อยากจะเข้ามาทำกำไรส่วนหนึ่ง มาเข้ามาทำกำไรเยอะๆได้เหมือนอย่างเขาบ้างนะครับผมแต่ สิ่งหนึ่งที่เราเข้ามาแล้วครับผมก็เลยจะต้องบอกเลยว่าเราต้องตัดวงจรความโลภนี้ทิ้งเสียให้สิ้นนะครับผมถึงเราจะทำกำไรได้เรื่อยๆแล้วอยู่รอดในตลาดนี้ยาวๆนะครับผมเมื่อใดที่เรามีความโลภเนี่ยยังไงก็เราก็จะเสียหายกลับไปแน่นอนอยู่เหมือนดีอยู่เหมือนเดิมอยู่ดีครับผม ทีนี้ เวลาที่เราลงทุนแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแล้วขาดทุนแล้วเนี่ยเราก็จะไปหาสรรหาวิธีใหม่ๆเทคนิคเทพๆมาใช้หากูรูไปเรียนข้อสัมมนานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยสุดท้ายนะครับผมเราก็เข้าวงจรเดิมเพราะว่าเราก็ มีความโลภอยู่เหมือนเดิมเข้าปริมาณที่มากเกินไปอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่หารู้ไหมนะครับ วันที่ผมเริ่มคิดได้วันที่ผมทำให้ผมอยู่รอดในตลาดเนี่ยทำกำไรได้เรื่อยๆเนี่ยคือเป็นวันที่ผมเริ่ม เรียนรู้วิธีการ บริหารการเงินนะครับผมเริ่มมีวินัยการทางการเงินนะครับบริหารค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยครับผม การเงิน ทำให้ผมมา trade ได้ดีขึ้นมากๆอย่างยกตัวอย่างหนังสือเนี่ยครับเนี่ยผมอ่านหนังสือพวกการเงินบริหารการเงินเนี่ยทำให้วินัยผมอะ ดีขึ้นแล้วยิ่งเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มันเหมือนแบบ มันเหมือนคนละโลกอะครับมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาจริงๆอะครับที่เราไปขวนขวายเทคนิคเข้าไปขวนขวายเทคนิคดีๆอะมาสุดท้ายเนี่ยมาจบที่ตัวเองครับการบริหารการเงินเส้นผมบังภูเขาจริงๆเลย และ ในความจริงๆคือหลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เราต้องมี money management นะต้องแบ่งพอร์ตนะ แล้วต้องคำนวณ lot size บริหารความเสี่ยงนะ แต่พอเอาเข้าจริงๆนะครับคำนวณ lot size มา ก็คือปริมาณการลงทุนนะครับ คำนวณ lot size มาอย่างดีสุดท้ายเนี่ยได้แบบ 0.01 เสียงในหัวเราก็ดังขึ้นมาอีกแล้วว่า โอ้เทแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย <laughs> เราก็กลับไปนิสัยเหมือนเดิมไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับอยากให้ระลึกเสมอเลยว่า เราอะอยากจะรวยวันนี้พรุ่งนี้หรือเราจะค่อยๆสะสมแล้วรวยในตลอดไปกำไรเรื่อยๆมั่งคั่งตลอดไปนะครับอยากให้ระลึกเสมอเลยและเราก็ลงมือทำอย่างมีวินัยนะครับผม การ trade คือเคล็ดลับเลยนะครับการ trade ด้วยปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยทำให้เรามีความสงบสุขทางใจนะครับ เมื่อเรามีความสงบสุขทางใจแล้วเนี่ย เราจะมี สติปัญญาในการ trade มีมุมมองที่ดีในการ trade มากขึ้นมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับผมเราจะทำกำไรเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราเข้าโดยปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับหรือบริหารพอร์ตที่ไม่ดีมีความเสี่ยงมากเกินไปเนี่ย จิตเราอะครับใจเราก็จะไปผูกกับกราฟไปผูกกับพอร์ตนะครับทำให้มุมมองเราเสียเนาะ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารการเงินการคำนวณนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเคล็ดลับเลยคือการบริหารความสุขทางใจนะครับผม เมื่อไรที่เราทำกำไรได้เรื่อยๆเนี่ยเราค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มนะครับจนถึงวันนั้นนะครับเราจะได้กำไรเยอะๆนะครับผมอดทนสร้างวินัยให้กับตัวเองนะครับผมและ เมื่อ จริงๆแล้วคือผมได้ทำคลิปและบทความนะครับในการบริหาร พอร์ตให้รอดในระยะยาวครับตั้งแต่ คนเริ่มต้นเลยนะครับผมคนที่ไม่เป็นอะไรเลยไม่รู้จะเปิดพอร์ตเท่าไหร่ดีนะครับ จนถึงคนที่ประสบความสำเร็จแล้วทำกำไรได้เยอะๆผมได้แนบคลิปได้แนบลิงก์นี้ไว้นะครับสามารถไปดูในลงลึกรายละเอียดได้เลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ